สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ สิบสี่ เดือน สิบ ปี หกแปด นะครับผม เมื่อวานนี้เข้าสามฮานอยเป็นฮานอยกาซาด ฮานอยกาซาดนะครับ เก้าเก้าหก เก้าแปด นะ ให้หกกับห้าปันหก จอเข้าเป็นตัวเน้นหกเก้าเก้าหกนะ นอย วี ไอ พี ห้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ด นะ ให้หนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้านะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เป็นตัวเน้น ห้าเจ็ด ก็เป็นตัวเน้นนะ เข้าบนล่างเลยนะ เมื่อวานให้หนึ่งให้ห้าให้เก้ามาหมดทุกตัวเลย ห้าหนึ่งเก้า พิเศษนะครับ หนึ่งหกหก แล้วก็หนึ่งแปด เข้าหนึ่งแปดนะ เข้าตรงๆเลยนะ เข้าเป็นตัวเน้นนะ ฟันหนึ่งจอหนึ่งแปดนะ เข้าสามฮานอยหลุดนอยเดียวหลุดนอยปกติ นอยปกติไม่เข้าเลย อ่ะก็มาลุ้นกันต่อนะครับผมนะ มาเริ่มจากนอยแรกกันเลยเป็นฮานอยกาซาด เด่นกาซาดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้านะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะครับ ตัวกั้น หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งแปด เอาหนึ่งแล้วกันนะ ตัวเน้น หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็เก้าสาม หวยฮานอยแรกนะครับผม <coughs> ฮานอยแรกนะครับ ฮานอยกาซาดก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย พิเศษ พิเศษนะครับ วันนี้ได้ เจ็ดกับหก เจ็ดกับหกนะครับ ก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดเก้า หกสาม หกสอง แล้วก็หกเก้านะครับ ตัวกั้นเจ็ดสี่ หก หกสี่นะ อ่า ตัวเดียวกันนะ สี่หกหกสี่นะ เจ็ดแปดนะครับผม หกแปดไหม ไม่ดีกว่าเอาเจ็ดหนึ่งดีกว่า ตัวนี้นะครับก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดเก้า แล้วก็หกสาม หวยฮานอยพิเศษนะครับผมนะก็จบไปแล้ว จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย ปกติ เรียบร้อยเนาะ ต่อไปก็จะเป็นปกตินะครับ ฮานอยปกตินะครับ วันนี้ก็จะเป็น เจ็ดกับหกนะครับนะ เจ็ดกับหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกสอง หกสาม แล้วก็หกสี่ ตัวกันนะครับก็จะมี เจ็ด เก้า หกเก้า เจ็ดศูนย์นะครับผม แล้วก็เจ็ด แปด เน้นที่เจ็ดแล้วกันนะ สำหรับตัวเนี่ยนะครับก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็หกสอง หวยฮานอยปกตินะครับ ก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยสุดท้าย นอยสุดท้าย นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี เหมือนกันเลย เจ็ดกับหกเนี่ย เจ็ดกับหกแน่นอนมาเนี่ย ก็จะมี เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้า หกสองหกสามแล้วก็หกเก้านะครับ ตัวการเจ็ดสี่ หกสี่เจ็ดศูนย์นะครับผม แล้วก็หกศูนย์นะครับ ตัวฟันนะครับเอาเจ็ดแล้วกันนะตัวเน้นก็จะมี เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้าแล้วก็หกสองนะครับ หวยฮานอยนะครับผมสูตรแยกหน่อยวันนี้ก็จบไปแล้วต่อไปก็มาดูตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขเจ็ดเลขหกแล้วก็เลขสองนะครับผมพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นนะมาจับคู่กับเลขเจ็ดเลขหกแล้วก็เลขสองได้เลยเนาะหรือว่าจะเอามาจับคู่กันเองก็ได้นะ จับคู่กันเองก็จะมีเจ็ดหก เจ็ดสองแล้วก็หกสองนะ ตัวเลขก็สามหาง สามหางเองนะเจ็ดหกเจ็ดสองหกสอง สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ก็ มีเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ